สุรินทร์นี่จะไปร้านไหนก่อนล่ะ
เป็นลงสนามฟุตบอล
ใหญ่ได้
เอาแต่ว่าต้องเอาข่อยเอากับน้องน่ะ
เอาแม่ดอกว่าครับ
กินโจ๊กก๋วยจั๊บ ร้านโจ๊กหมู เจ๊ปานค่ะ
ครับ
ร้านในตำนานเนาะน้องบอยปะ ร้านในตำนาน
อุ้ยจ้างไปเบิ่ง7 คน
คนจ้างน่ะบ่อยู่ซ้ำ
เอาแล้วเขาจ้างเพื่อนยังเนาะ
จ้างจักเดี๋ยวเขาจะแฟนขาแบนมั้ง คืองานคอนเสิร์ตแอนเขาต้องจ่ายเงินก่อน หนึ่งวัน ก่อนหนึ่งวัน เขาปลอดภัยกว่าเฮาเด้
เจ้าของร้านก็เป็นแฟนคลับน้องแอน
ของเก่าเขาเก็บบัตรแล้วยังเรียนเนาะ
น้องบอย ขอถ่ายรูป
เฮาอ้างเทียเขาจ้างไปเก็บบัตร6 ทุ่ม สิไปหาเจ้าภาพเจ้าภาพเสียแล้วหอบเงินหนีแล้วก็นี้ เขา
ไอ้เจ้าจำในพระโคราชที่เขารับไห้เบิ่ง แล้ววันนี้เขาโทรมากำลังโทรมา6 ทุ่มหาคนเขาจะเอาเงินไปเสียหาประกันกับบ่เห็นหาบัตรด้วย วันนี้โทรหาเพิ่นมันออกไปล่างแม่นบ่บ่มีคนไปเอาเงินนำเขาเขาสิเมื่อนอนเขาว่าเขาสิเมื่อนอนยังบ่ไปเอาอีก
บางที่โอนแล้วหลายเขาก็ใจหายอยู่นี่จะเพิ่งโอน
เอาเป็นครูไว้อย่างจ้ะเพราะว่าเห็นอยู่น้องกันอยู่ ออกไปในอันนั้นน่ะ ติดตามที่ติ๊กต็อก
ต้องเอาให้เป็นบุญไปน้ำเลย
ครับ
อันนี้ น้องกำนันค่ะ
อ๋อ
กำนันแดง
โอ้น้อง น้องแดงบอกครับสวัสดีครับ
ผมอยู่มมสเนี่ยครับเห็น เมื่อที่ว่าไปอันคนทำที่การมาอยู่ครับก็ได้ไปการไป
ใช่ เราไปอยู่ใส่ไฟแดง
ของผมเลย เราใส่ชุดงามมาพอดีได้ไหม
ขึ้นบ้านไม้กันบ่ครับเห็นไปเชิญอธิการ
โอ้จะเปิดโรงแรม
อ๋อครับผม
ได้ยัง
หลายรูปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เห็นผู้นึงกันเป็นคนเป็นนวดเรื่องว่ากัน ไอ้อยู่บุรีรัมย์ครับเพิ่นเป็นอาจารย์เนาะเพิ่นว่าเป็น มาเห็นโรงแรมมากันมันมา เป็นผู้หญิง
ไป ว่าหาไว้ ให้หนูไปก่อน
แม่ยิ้มนะจ้า โอเค ได้
ใช่ป๋าแล้วเนี่ย
ฮะ